สวัสดีค่ะเพื่อนเพื่อนมะลิ ชื่อมะลิ ส่วนคนนี้ชื่อพิกเซลวันนี้เรามีเรื่องสนุกสนุกจะมาทายกันว่าของรอบตัวเราชิ้นไหนคือคอมพิวเตอร์นะ คอมพิวเตอร์ไม่ได้มีแค่เครื่องใหญ่ เครื่องใหญ่ที่โรงเรียนนะ แต่ประกอบด้วยชิ้นส่วนเล็กๆ เช่น เมาส์ที่เราใช้คลิกสั่งงาน คีย์บอร์ดสำหรับพิมพ์ตัวอักษรและตัวเลข หน้าจอที่แสดงภาพสวยๆ และลำโพงที่ทำให้เราได้ยินเสียง มาลองทายหน้าที่กัน เมาส์ทำหน้าที่คลิกคีย์บอร์ดทำหน้าที่พิมพ์ แล้วหน้าจอทำหน้าที่แสดงผล ส่วนลำโพงทำหน้าที่เสียงไงล่ะ ตอนนี้แหละคำถามจริง โทรศัพท์มือถือของเราเนี่ยเป็นคอมพิวเตอร์เล็กๆ หรือเปล่านะ ใช่แล้ว หน้าจอสัมผัสของโทรศัพท์ก็ทำหน้าที่เป็นทั้งหน้าจอและคีย์บอร์ดในเวลาเดียวกัน ลองดูแท็บเล็ตสิ แม้แต่สมาร์ททีวีที่บ้านของเราก็มีส่วนที่เป็นหน้าจอและคีย์บอร์ดซ่อนอยู่ข้างในด้วยนะ เก่งมากๆเลย ทีนี้ถึงตาเพื่อนๆแล้ว ลองมองรอบตัวในห้องเรียนหรือที่บ้านแล้วบอกครูซิว่า อะไรอีกที่เป็นคอมพิวเตอร์